ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา การปฏิบัติงานตามหน้าที่การบริหารงาน สี่ กลุ่ม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง โรงเรียนบ้านบุวังหว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน การปฏิบัติงานตามหน้าที่การบริหารงาน สี่ กลุ่ม ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มงานบริหารวิชาการ หนึ่ง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการพัฒนาสาระท้องถิ่น สถานศึกษาได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทั้งในระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของสถานศึกษา ครูได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ จัดบรรยากาศในชั้นเรียน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง สี่ กิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมได้มีการลงเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า การวัดผล ประเมินผล และดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน ครูผู้สอนได้มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ หก การนิเทศภายในสถานศึกษา สถานศึกษาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน เพื่อติดตามและตรวจสอบทุกชั้นเรียน เพื่อให้มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน คณะกรรมการตรวจสอบ เพื่อดูแลรับผิดชอบในการใช้เงินของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล หนึ่ง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้สอน ทุกคนได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สอง การลา สถานศึกษาได้จัดทำทะเบียนควบคุมการลา แบบบันทึกการลา แบบขออนุญาตออกนอกสถานศึกษา แบบขออนุญาตไปราชการ ตามระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป หนึ่ง ความปลอดภัยของสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัย โดยเน้นมาตรการ สาม ป และได้จัดสิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัยมากที่สุด สอง การพัฒนาเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ สถานศึกษาได้จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ในการจัดกิจกรรม เผยแพร่ผ่านช่องทางเว็บไซต์โรงเรียน และทางแฟนเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน สาม การดูแลอาคารสถานที่ ได้จัดทำแผนและโครงการปรับภูมิทัศน์ เพื่อพัฒนาอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย สถานศึกษาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด และหลอดไฟส่องสว่างภายในโรงเรียน กำหนดจุดรวมพลเพื่อป้องกันภัยทุกรูปแบบ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สถานศึกษาได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น Active Learning ทั้งระบบ ครูทุกคนได้จัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อการสอนร่วมกับกระบวนการ Active Learning และได้จัดชุมชนวิชาการแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อให้ครูสะท้อนปัญหาและระดมความคิดในการแก้ปัญหา